จริงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาที่เราจะไว้ผมยาวแล้วเวลาผมร่วงเนี่ยมันจะไว้ผมยาวไม่ได้หรือเวลาที่เริ่มไว้ผมยาวมันจะเริ่มร่วงอย่างมีนัยยะพี่เองเนี่ยทำงานทุกวันทำสีผมทำเจลยืดดัดต่างๆนานาคือเจอมาหมดแล้วทำไลโอมา 3-4 ปีแล้วผมอยากจะพิสูจน์ว่าไลโอถ้าเกิดเราไว้ผมยาวขึ้นมาเวลาเราใช้เนี่ยมันจะร่วงไหมลองใช้แบบทั้งเซ็ตพอใช้ไปแล้วผมมันลดการหลุดร่วงได้จริงๆปกติแล้วผมมันต้องร่วงแล้วแต่อันเนี้ยไม่ร่วงคืออย่าง
ค่ะ
hair tonic เนี่ยนะครับได้รับการรับรองจากสถาบันสปินคอนโทรลว่าสามารถเพิ่มความหนาของเส้นผมได้เมื่อใช้ต่อเนื่อง 4-12 สัปดาห์อันเนี้ยอย่างดูเนี่ยผมเนี่ยยาวเห็นไหม วันนี้มีโปรพิเศษมาฝากเป็นโปรฉลองปีใหม่ 2568 จัดให้ครบทั้งเซตไปเลยซื้อ hair tonic ของ Lyo 4 ขวดแบบนี้แถมฟรีแชมพูให้อีก 4 ขวดไม่พอเราแถมให้อีกครีมนวดให้อีก 4 ขวดทั้งหมด 12 ขวดซื้อ 4 ขวดแถมแชมพูให้อีก 4 แถมครีมนวดให้อีก 4 ปกติแล้วทั้งหมดนี้ในราคา 6,680 บาทวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายแค่ 1,980 บาทเฉลี่ยแล้วตกชิ้นละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองจบแล้วจบเลยครับ
พี่หนุ่มไม่เพิ่มเหรอคะ
ไม่เพิ่มแล้วครับพี่หมวยไม่ต้องรอซื้อครับ